เมื่อฉันคิดจะมีลูกสักคน ก็ตั้งใจจะให้เป็นคนมีคุณภาพที่ดีที่สุดคนหนึ่ง ฉันเริ่มหาความรู้ ก็พบว่านมแม่เป็นสิ่งสำคัญ เป็นจุดเริ่มต้นของคนคุณภาพ ฉันคุยกับครอบครัวว่าลูกฉันต้องได้กินนมแม่ เมื่อเปิ้ลเริ่มรู้ว่าเปิ้ลตั้งครรภ์ตลอดระยะเวลา หนึ่งถึงเก้า เดือนมานี้ เปิ้ลก็พยายามศึกษาหาข้อมูลว่าถ้าเปิ้ลตั้งครรภ์เปิ้ลจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพราะว่านมแม่มีประโยชน์มากมายมหาศาลค่ะ แล้วพอเปิ้ลคลอดออกมาแล้วน้องก็ทานนมแม่ตั้งแต่วันที่ลืมตาดูโลกวันแรกค่ะ เปิ้ลก็ประสบความสำเร็จในการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เป็นอย่างมากตลอดระยะเวลา แรกเกิดถึงสองขวบสองค่ะ เปิ้ลประทับใจที่สุดค่ะที่สามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ดีที่สุดค่ะ ค่ะหลังคลอดเปิ้ลก็สงสัยว่าเปิ้ลจะมีน้ำนมให้ลูกทานพอหรือเปล่า
ถึงเวลาพยาบาลช่วยนำลูกมาให้เข้าเต้า เปิ้ลรู้สึกถึงนมหยดแรกที่เข้าปากลูก ให้เขาได้กลืนกินเข้าไป สิ่งที่คุณพยาบาลสอนทำอย่างไร ให้ปากลูกมาแนบเต้า เปิ้ลเชื่อมั่นในความรู้ความสามารถของคุณพยาบาลจากท่าทีคำพูดคำอธิบายทุกอย่างทำให้เปิ้ลมีความรู้มากมายในการดูแลลูกค่ะ และพยาบาลได้คอยสอบถามถึงการให้นมลูกทุกเช้าและเย็นทำให้เปิ้ลแน่ใจว่าเรามีน้ำนมเพียงพอจริงๆค่ะ
และแล้วน้ำนมแม่ก็ออกมาจริงๆค่ะ พอบีบออกมาก็เห็นน้ำนมออกมาปุดๆต่อเนื่องมหัศจรรย์จริงๆค่ะ ในขณะที่เตียงข้างๆนั่งบีบนมให้ลูกอยู่ในวันที่ลูกป่วยค่ะ เปิ้ลก็เป็นแรงบันดาลใจของเปิ้ลที่จะสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ดีที่สุด เพราะว่า เตียงข้างๆเป็นแรงบันดาลใจให้เปิ้ลที่สามารถจะเลี้ยงลูกนมแม่ให้ได้ดีที่สุด เพราะว่าลูกอยู่ในอ้อมกอดของเปิ้ลเอง ในขณะที่ลูกเราดูดจากเต้า แล้วทำไมเราถึงจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่ได้ เพราะเตียงข้างๆลูกป่วยสามารถเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้เลย ฉะนั้นเปิ้ลต้องเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ดีที่สุด
ที่สำคัญเมื่อกลับถึงบ้านก็มีเจ้าหน้าที่อสมมาเยี่ยมหลังคลอดที่บ้านด้วยค่ะ สามปีผ่านไปจากวันแรกที่เปิ้ลคลอดลูกคนแรก และเต็มไปด้วยความสับสนกังวลว่าเปิ้ลจะมีน้ำนมให้ลูกไหม ถึงตอนนี้เปิ้ลมีลูกคนที่สองแล้ว ลูกคนแรกของเปิ้ลกินนมแม่อย่างเดียวหกเดือนค่ะ และกินนมแม่คู่กับอาหารตามวัยต่อเนื่องมากกว่าสองขวบจนกระทั่งลูกคนที่สองของเปิ้ลอายุมากกว่าหนึ่งขวบแล้วค่ะ ก็ยังคงให้กินนมแม่เหมือนคุณพี่ ลูกของเปิ้ลน่ารักมาก มีสุขภาพกายใจดี เลี้ยงง่ายไม่เคยเจ็บไข้ร้ายแรงเลยค่ะ
เปิ้ลขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างและทุกๆกำลังใจ ที่มีให้เปิ้ล เปิ้ลเชื่อว่านมแม่ดีที่สุด เพราะว่าแม่ของเปิ้ลก็สามารถเลี้ยงเปิ้ลด้วยนมแม่เหมือนกัน เปิ้ลมีลูกเปิ้ลก็สามารถเลี้ยงลูกของเปิ้ลให้ได้ดีที่สุดด้วยนมแม่ เพราะเปิ้ลเชื่อว่านมแม่ดีที่สุดสำหรับลูกค่ะ